พี่น้องคะก่อนอื่นก็ขออภัยหลายด้วยค่ะ คลิปนี้อาจจะบ่สุภาพแน่น้อยหนึ่งก็แล้วกันนะจ๊ะแต่ว่าอยากจะรีวิวนะจ๊ะเนาะเพราะว่า ข่อยก็ได้อึ่งมาจ้ะพี่น้องหน้าข่อยเพิ่นเอามาให้ได้นี่ข่อยบ่ได้ซื้อจ้ะ ข่อยจะอันนั้นให้เบิ่งได้อจ้ะให้เบิ่งไกลๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือต้มสุกเกินไปมันก็แตกนะคะ มันก็ลอกออกมาเนาะจ้ะ แต่ว่าข่อยสิให้เบิ่งค่ะ ว่ามีหยังเนี่ยค่ะอยู่ในนี่ ป้าดที่นี่เห็นไหมที่หลายๆคนอยากจะได้อุ้ยข่อยคือสั่น ข่อยคือสั่นพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ก็คือไข่อึ่งจ้ะพี่น้อง รีวิวไข่อึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ไข่จ้ะไข่จริง ๆ เลยนะคะ พี่น้อง เจ้ฟ้าพามาเบิ่งไข่อึ่งจ้ะพี่น้องอ่ะลองชิมได้หน่อยนึงลองชิมไข่ก่อน อือหือ อันนี้เขาเอิ้นอึ่งไข่ อืม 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 อึ่งหน้าเพิ่นเอามาให้จ้ะ เดี๋ยวไม่ได้เอาอันนี้ออก ไม่เป็นไรไม่ได้กินมัน บาด <laughs> หลายคนอาจจะน้ำลายแตกมันขอเอาน้ำมันเหลืองๆมันออกก่อนค่ะพี่น้อง เห็นไหม